Leaving all my worries, I prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long on unresolved questions holds you down. What could have been a friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. On and on.
บายลูกบ๊ายบาย
I'm moving on and on. On.
วันนี้คืออากาศเย็นนะคะเนี่ย ก็ประมาณ สิบห้า องศา เอาแล้วจากวันก่อนที่แบบร้อนๆคืออะไรอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะสูงขึ้นไปอีกถึงประมาณ ยี่สิบสอง องศานะ ก็ถือว่าเย็นสบายเลย ก็จริงๆอ่ะ เดือนพฤษภามันก็น่าจะอากาศประมาณนี้ละค่ะ อยู่ดีก็ร้อนนั่นมันคือแบบผิดปกติ ลิลี่มานี่หน่อยลูก มานี่ลงมานี่มา ตอนแรกก็ว่าจะให้เลกับไลล่าลองนอนด้วยกันที่ชั้นหนึ่งดูใช่ไหมชั้นล่างด้วยกันกับบีเนี่ย ไปมาเอ๊ะ เลกับไลล่าเขาเขาเจอกันเขาเป็นท่านี้ตลอดเลย น่าจะนอนด้วยกันไม่ได้อ้ายอย่าลูก คือแบบสองตัวเนี่ยกอดเหมือนลิลลี่ไม่ได้เขาไม่อยู่นิ่งสองตัวหลังก็จะอยู่กันตลอด ลิลลี่เขาก็กอดได้ โอ้ แล้วนี่สองคนข้างหลังคืออะไร โอ้ย นั่นแหละค่ะ ไปมาคือลิลลี่เป็นคนเรียบร้อยใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ เป็นคนนิ่งๆใช่ไหมคะอืม นั่น อันนั้นอะไรกันอีกอ่ะ โอ้โห หนูไม่สนใจเขาหรอกเนาะ หนูอยู่กับมัมมาดีกว่า เอาล่ะ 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 อยู่ท่านี้ตลอดเวลาสองคนนี้ โอ้ย นั้นไลล่าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอยู่นิ่งอ่ะ เป็นแบบ ไปมา เป็นคนเคลื่อนไหวตลอดเวลา เฮ้ยดูเนี่ย พอเห็นลิลลี่กับไลล่ายืนข้างกันคือแบบ ไลล่าตัวสูง ลิลลี่คือเป็นหมาเล็กไปเลยอะ เมื่อวานป๊าป๋าอยู่บ้านทั้งวันนะคะ ใครมาก็ไม่เห่าเงียบกริบ เขารู้ว่าป๊าป๋าอยู่บ้าน เนี่ยวันนี้เขารู้แล้วป๊าป๋าไม่อยู่ ไปทำงานแล้ว เขาก็แบบทำส่งเสียง
On and on. On and on. I'm moving on and on. On and On. I'm moving on.
ดูหนูหนูสิลูก นี่เราตั้งชื่อให้แล้วนะคะ น้องผู้หญิงคนเดียวของบ้านนี้ชื่อน้องวาเลนไทน์ คือเวลาตั้งชื่ออะมันต้องคิดแบบว่าคนญี่ปุ่นออกเสียงง่ายอะ อย่างวาเลนไทน์เนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะคุ้น เพราะว่ามันแบบมีวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ยค่ะ อ่า นี่หนูวาเลนไทน์ปะเนี่ย มาดูสิลูก อ่ะ คนนี้แหละวาเลนไทน์ อ้วนกลมเร็วมากเลยอะลูก ฮะ แล้วก็น้องสีออกแบบสว่าง เอ่อ ออกสีบลูหน่อยนะคะ ก็จะเรียกว่าน้องวิน วินเซนต์หรือวิกเตอร์ดีนะ ดูหน้าก็ อ้าว วินเซนต์ดีกว่า คนนี้วินเซนต์ คนนี้วิกเตอร์ค่ะ คือทุกคำเป็นคำที่คนญี่ปุ่นคุ้น ไม่ได้เห็นหน้าเลย นี่ไงหนูตาจะเปิดแล้ว เปิดไปแล้วข้างหนึ่ง อืม หน้าตาน่ารักกันทุกคนเลย สีแบบสีอ่อนนะ บ้านนี้สีอ่อน หนูตัวนี้สีสวยนะ เอ้า ตาเปิดสองข้างแล้วเหรอลูก เมื่อกี้ยังเห็นข้างเดียวอยู่เลย โอ้โห ไหนดูนะดิคะ วาเลนไทน์ อืม เนี่ยน่ารักเชียว โอ้โห น่ารักไว้เป้าลูก อืม อีกสองคนยังไม่เห็นนะคะ กินนมอยู่ ไม่ว่าง เอาเอาหนูไปกินนมกับเขาสิลูก วันนี้คือเลโออยู่บ้านนะ เพราะโรงเรียนเขาหยุด ก็มากินสายไหมกันต่อเลยค่ะ งานเข้านะคะ อยู่ดีๆโทรศัพท์ก็ใช้โทรไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว รีบไปที่ซอฟต์แบงก์ก่อนค่ะ ก็ว่า เอ๊ะ ทำไมตอนเที่ยงป้าป่าไม่โทรมา โทรไม่ได้นี่เอง คือบริษัทโทรศัพท์ซอฟต์แบงก์เนี่ยมีอยู่ในอีออนนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาที่ซิมอะ ซิมอาจจะมีปัญหาต้องออกซิมใหม่ คือแบบลำบากมากเลยอะไรเนี่ย แล้วปัญหาคือทำเองไม่ได้ด้วยเพราะว่าโทรศัพท์มันเป็นชื่อป้าป่าค่ะ ก็เลยเนี่ยต้องให้ป้าป่ามาเขียนใบนี้ก่อนแล้วเอามาใหม่พรุ่งนี้ตอนเที่ยง แล้วปัญหาคือต้องใช้โทรศัพท์อะค่ะ เอาละสิ ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นกลับบ้านไปใหม่ก่อนค่ะ คิดก่อนทำไงดี หรือแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมอะไรอย่างงี้มันจะเร็วกว่าไหม อะไรกัน พอกลับมาบ้านนะคะ ลองปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ ตอนแรกว่าแบบจะเปิดจะเปลี่ยนเอาซิมออกมาลองใส่ใหม่ อ้าว ใช้ได้เฉยเลย แล้วเมื่อกี้คืออะไร ให้เราเสียเวลาไว้ทำไมเนี่ย แล้วทำไมแบบคนที่เนี่ยเขาไม่บอกให้เราปิดเครื่องดู โอ๊ย เอิ่ม เสียเวลาทำงานไปโดยใช้เหตุนะคะ อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ไม่หรอก เราก็แบบไม่รู้เรื่องเองที่เราแบบ เราก็แบบ เอ้ย ตกใจ ก็แบบรีบไปถามทางเครือข่ายก่อนเลย เราก็ไม่ยอมเปิดปิดเครื่องดูก่อนนะคะ ไปยัง ไปซื้อหมวกกันไหม อะไรเพื่อนมาเหรอ
ろくじ。うん。
อ้าวแล้วมันมาทำไงอะไม่ไปซื้อหมวกอะ
ろくじ。あ、もう
หกโมงเย็นเอาอะไรอะ
えー、
นี่นะมาม่าอุตส่าห์จะรีบไปซื้อหมวก
うん。
ฮะ
だって家帰ったらすぐ来てって言われたもん。
อ๋อก็หนูบอกว่ากลับมาจะไปเลยไง อืม หนูบอกกลับมาไปเลย
ろくじ。
เอ๊ะ มาม่าอุตส่าห์จะไปซื้อของกับหนูอ่ะรอหนูจะได้ไปเลยอ่ะ
ろくじ。
หนูคุยกับเพื่อนไว้เหรอ ไปเล่นกับเพื่อนที่ไหน
え、ど、わかんない。まだ決めてないけど。
อ๋อเหรอแล้วไปไหนเนี่ยจะไปข้างนอกเหรอ <gasps>
買いに行く。
อืม
車は気をつける。
โอเคระวังรถค่ะ ลีน่าก็ไปกับเพื่อนแล้วนะมีผูกเพื่อนมาที่บ้าน เลโอก็นั่นค่ะมีจักรยานจอดอยู่เพื่อนก็มาที่บ้านสองคน ทุกคนแบบเพื่อนมาบ้านกันเยอะมาก ส่วนมีนั้นจะออกไปซื้อข้าวหน้าเนื้อให้ป้าป่านะคะป้าป่าเขาอยากกิน อืม ตรงนั้นลีน่าค่ะลีน่าเขาไปรับเพื่อนมา มาเล่นที่บ้าน แล้วแบบพอเพื่อนจะกลับลีน่าเขาก็ไปส่งเพื่อนถึงบ้านน่ะ เพื่อนประจำเขา <laughs> มาม่าจะไปซื้อกิวด้งให้ป้าป่า
あ、なんかいい。
เอาปะ กินไหมหนูอ่ะกิวด้งไหมหรือว่าข้าวคาเล
牛丼。
เอากิวด้งเหรอ
うん、あの、辛いやつ。
แบบเผ็ดคืออะไรอ่ะ
え、ちょちょちょ、辛い、うん。
เอาพริกใส่ด้วยใช่ไหมเอาพริกมาด้วยโอเคโอเคบ๊ายบาย เดินไปไหนกันนะนี่ มาแวะเซเว่นนะคะเพราะว่าหาซื้อของให้ลูกค้าแถวบ้านเรามันหมดอ่ะ สาขานี้ไม่มีขายอ่ะโอ้โห หายากจังพวกขนมเซเว่นคือสั่งได้นะแต่บางทีอาจจะช้านิดนึงถ้าเกิดว่าต้องซื้อปริมาณมากเพราะมันไม่ค่อยมีค่ะ ก็มาซื้อที่ร้านประจำนะคะมัตสึยะ ช่วงนี้เขาไม่มีเมนูอะไรแปลกใหม่เลยค่ะเนี่ย ราคาก็คือเริ่มต้นที่สี่ร้อยหกสิบเยนนะก็ถือว่าแบบว่าไม่แพงแต่แพงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ
What could have been a friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on.
อันนี้ร้านนั่งรอนี่กดน้ำกินได้นะ
And on. I'm moving on and on. On and on.
I'm driving.
อันนี้คือแบบไม่ใช่ข้าวหน้าเนื้อซะทีเดียวนะ แต่คล้ายๆกันนะ คือเป็นคนแบบจริงๆไม่ได้ชอบกินข้าวหน้าเนื้อเท่าไหร่ <laughs> เราต้องสั่งให้เขาแยกตัวเนื้อกับตัวข้าวนะ ไม่งั้นมันจะแบบข้าวแฉะ หนูก็แบบสองคนนี้อะไรอ่ะ จะเห็นแบบมีความสีพริกนิดนึงนะ เพราะว่าเขาเขียนว่าข้าวเนื้อเผ็ดสักอย่างหนึ่งก็เลยลองซื้อมา สั่งข้าวร้านนี้กับข้าวร้านฮอตโตมอตโตที่เป็นโอเบนโตะจะถูก เพราะว่าห้าคนก็จะตกแบบ สามพัน กว่าเยนอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบมาทำความสะอาดล้างพื้นให้อะ เพราะว่ามันจะมีแบบน้องคานบางทีเขาออกมาเขามาฉี่แถวนี้ ก็เลยแบบเอาล้างไปให้หมดทั้งบ้านเลย ล้างพื้นออกไปก็รู้สึกว่าเออกลิ่นมันก็หายไป เพราะป้าป๋าบอกว่ากลิ่นเหมือนแบบร้านเพชรช็อปอะไรเงี้ยเลยบอกเอางั้นล้างให้หมดเลยจ้า อันนี้มันเป็นแบบพื้นกระเบื้องมันเลยล้างง่ายนะคะ ริคุขอเงินนะไป Family Mart กับเพื่อน
なんでセブンイレブンないの？
เซเว่นไม่ได้มันไปฝั่งนู้นมันไกล เอา Family Mart นี่แหละไม่อันตรายตรงไปอย่างเดียวถึง ป้าป่ากลับมาบ้านพอดีค่ะ ยังไม่หกโมงเลยวันนี้มาเร็ว ก็โอเค เรียบร้อยในระดับหนึ่งนะ จริงๆอ่ะอยากจะทำตรงนี้ด้วย ของรกไปหมดเลย มันต้องมีของทิ้งเยอะแน่ๆ แต่ยังไม่ว่างรอไปก่อน ก็เราก็ถือว่าการมีฉี่แมวทำให้เราได้ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่นะคะ เป็นข้อดีไป นี่หนูทำกาแฟเหรอ อ๋อ ทำไมทำเร็วจัง มันมาซื้อมาเขาลดราคาครึ่งราคาอยู่ที่เซเว่นเลยลองซื้อมาเฉยๆ มันเป็นแบบว่าอะไรนะแบบไดเอทปะ ข้าวโอ๊ตสักอย่างหนึ่งอะแต่ก็อร่อยอยู่มากินไปแล้วอันนึง จากประมาณเกือบสองร้อยเยนนะคะ เหลือเก้าสิบเจ็ดเยนแล้วก็กลับมานั่งทำงานกันต่อนะคะในช่วงกลางคืน พอดีเปิดเจอว่ามีเรื่องแบ็คแจ็คนะคะ เรื่องโปรดที่สุดเลย ก็เลยเปิดดูไปด้วย ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Leaving all my worries, I prepare for something new.